ครับมาดูเรื่องโควิด -19 เราก็ไม่ควรจะประมาทนะ กรณีเมื่อวานนี้กู้ภัยร่วมกตัญญูเข้าเก็บร่างผู้เสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุบนเครื่องบิน กลับจากซาอุดิอาระเบีย โดยกู้ภัยร่วมกตัญญูให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะครับว่าผู้เสียชีวิตเป็นคนไทยเป็นผู้ชายนะอายุ 71
เป็นชาวจังหวัดปัตตานีค่ะ เบื้องต้นญาติบอกว่าผู้เสียชีวิตไม่มีโรคประจำตัวนะคะ แต่ว่ามีอาการคล้ายกับหอบ แต่ไม่ได้มีการพ่นยา แล้วญาติก็ให้ข้อมูลว่าผู้เสียชีวิตมีอาการไอ 3 วันก่อนขึ้นเครื่อง หลังจากนั้น 10 ธันวาคมค่ะ ขึ้นเครื่องจากซาอุดิอาระเบียเมืองเจดดาตอนตี 4 แต่มีอาการอ่อนแรงก่อนจะเสียชีวิตบนเครื่องระหว่างเดินทางกลับในเวลาประมาณ 8 โมง แล้วก็เดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิตอนเที่ยงค่ะ
กู้ภัยให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าตอนที่ได้ยินข้อมูลคือแจ้งว่าให้ไปรับร่างผู้เสียชีวิต พอได้ทราบจากญาติผู้ตายซึ่งผู้ตายเนี่ยมากับลูกสาวและก็ญาติอีก2 คน พอได้ข้อมูลเล่าให้ฟัง ก็เลยเกิดเอะใจนะครับท่านผู้ชมครับว่ามีอาการไอ3 วันก่อนขึ้นเครื่อง ก็เลยตรวจ ATK
ขึ้น 2 ขีด
ท่านผู้ชมครับ ก็ต้องนำร่างไปโรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์ คาดว่ากรมควบคุมโรคจะต้องเข้าไปสอบสวนโรคเพราะ จะต้องรู้ว่าเสียชีวิตจากสาเหตุอะไร
ค่ะ
แน่นอนครับอาจจะไม่ใช่สาเหตุจากโควิดหรืออาจจะเป็นกรณีโควิดไปกระตุ้นโรคประจำตัวหรือไม่ประการใดแต่ข้อมูลเบื้องต้นจากญาติก็คือไม่ได้มีโรคประจำตัว
ค่ะ
มีอาการคล้ายหอบแต่ไม่มีอาการพ่นยาแล้วมีอาการ3 วันไอก่อนขึ้นเครื่อง นี่ ผมนึกถึงแต่ละรายที่ตายที่บ้านปริศนาป่านนี้ยังไม่เสร็จเหรอ กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขจะต้องเปิดเผยออกมานะว่าตกลงเสียชีวิตเพราะอะไรยัง